จงทำความเข้าใจต้นเหตุของเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น ทักษะการวิเคราะห์ปัญหา เอ บี ซี ของการเล่าเรื่อง Storytelling ทักษะการวิเคราะห์ปัญหาหมายถึงความสามารถในการมองปัญหาที่เกิดขึ้นในทางบวก และวินิจฉัยสาเหตุของปัญหาได้ถูกต้อง เพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสม คนที่รับรู้เหตุการณ์ร้ายไปในทางลบเกินไปจะทำให้รู้สึกท้อแท้อยู่เสมอ ในทางกลับกัน คนที่มองเหตุการณ์ร้ายไปในทางบวกเกินไปจะทำให้รับมือไม่ได้ ทักษะการวิเคราะห์ปัญหา คือความสามารถในการเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้ไปทางบวกได้อย่างตรงไปตรงมา ทักษะการปรับตัวและทักษะการควบคุมอารมณ์ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของอารมณ์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบ ลิมบิก แต่ทักษะการวิเคราะห์ปัญหาส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเหตุผลซึ่งเกี่ยวข้องกับเปลือกสมอง โดยเฉพาะส่วนสมองกลีบหน้า เวลารู้สึกถึงอารมณ์เชิงลบ เช่น โมโหหรือผิดหวัง เรามักเชื่อว่าเหตุการณ์บางอย่างหรือคนบางคนเป็นต้นเหตุของอารมณ์เชิงลบเหล่านั้น ทว่านี่เป็นความเข้าใจผิด ไม่ว่าคนรอบข้างจะว่าอย่างไร จะเกิดเรื่องอะไรในชีวิต หรือเราจะขัดแย้งกับใคร สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีความหมายใดๆซ่อนอยู่ แต่เหตุผลที่ทำร้ายทำให้อารมณ์เราเสียเสียเศร้าใจและโมโหได้นั้นมาจากการตีความ กล่าวอีกอย่างคือ ความโกรธหรือความโมโหไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ จากการกระทำของคนหรือเหตุการณ์ภายนอก แต่เราเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง ดังนั้นเราต้องตระหนักรู้ให้แน่ชัดว่าต้นเหตุของความโกรธและความสิ้นหวังอยู่ในสมองของเราเอง ลองจินตนาการภาพของเหตุการณ์ต่อไปนี้ เรากำลังนั่งเพลิดเพลินกับการตกปลาอย่างเงียบๆอยู่บนเรือเล็กลำหนึ่งท่ามกลางทะเลสาบอันเงียบสงบ มีสายลมของฤดูใบไม้ผลิพัดเบาๆ อากาศแจ่มใส รอบข้างสงบนิ่ง ทุกสิ่งดูสมบูรณ์แบบ จู่ๆก็มีเรือลำอื่นมาชนด้านหลังเรือของเราจนเรือเราโคลงเคง ความสงบและความสุขเปลี่ยนไปเป็นความรู้สึกไม่ดีและความโกรธทันที เพราะความรู้สึกถูกมองข้ามและถูกละเมิดที่จะเพลิดเพลินใจอย่างเงียบๆ ตอนว่าในสถานการณ์เช่นนี้เราคงโมโหทำหน้าหงิกแล้วแสดงความโกรธอันชอบธรรม ที่ไปที่เจ้าของเรือลำนั้นที่ไม่ระมัดระวัง แต่ว่าถ้าบนเรือไม่มีใครอยู่ เป็นแค่เรือว่างๆที่ลอยน้ำมาชนเรือของเรา วินาทีนั้นความโกรธสลายหายไป ทั้งๆที่ความจริงเรือลำนั้นมาชนเรือเราอย่างแรงไม่ได้เปลี่ยนไป คุณคิดว่าเป็นเพราะอะไร เรื่องนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความโกรธและความผิดหวังไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติจากเหตุการณ์ภายนอก แต่การตีความในเสี้ยววินาทีของคนเราเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น ต่างหากคือต้นเหตุของความโกรธ นาทีที่เรือลำหนึ่งมาชนเรือเรา เราจะเริ่มเล่าเรื่องในหัวว่ามีคนเอาเรือมาชนเรือเรา อาจจะไม่ทันระวังหรือมีเจตนา เขาละเมิดสิทธิ์ของเราที่จะเพลิดเพลินกับเวลาส่วนตัว ทำให้เราเสียศักดิ์ศรี บังอาจจริงๆ เขาทำผิดเขาต้องรับผิดชอบ แต่ว่าเมื่อหันไปมองกลับเห็นแต่เรือว่างเปล่า ถ้าจะมีคนผิดก็คงเป็นลมที่พัดเรือมา วินาทีที่ยิ้มแห้งๆคนเดียว ความโกรธได้สลายหายไปเพราะการเล่าเรื่องในหัวของเรานั้นผิดโดยสิ้นเชิง กล่าวคือความโกรธเป็นผลลัพธ์จากการเล่าเรื่องในสมองเรา ไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติจากความจริง มีเรืออื่นมาชนเรือเรา มาร์ติน เซลิกแมน ผู้ให้กำเนิดจิตวิทยาเชิงบวก เรียกปรากฏการณ์เช่นนี้ว่าการเชื่อมโยง เอ บี ซี ในเหตุการณ์ ความเชื่อผลลัพธ์ เรามักคิดว่าเหตุการณ์ทำให้เกิดผลลัพธ์บางอย่างซึ่งคืออารมณ์หรือพฤติกรรมของเรา แต่ว่าในระหว่างนั้น ย่อมมีการเชื่อมโยงระหว่างความเชื่อของเราอย่างแน่นอน กล่าวคือเหตุการณ์ต่างๆมากมายในชีวิตของเรา ลำพังตัวมันเองไม่สร้างผลลัพธ์ใดๆแก่เรา แต่เกิดจากการตีความและการเชื่อมโยง ตามระบบความเชื่อของเรา ระบบความเชื่อนี้ที่มาร์ตินกล่าวถึงก็คือวิธีการเล่าเรื่องนั่นเอง ลองนำคำอธิบายของมาร์ตินมาใช้กับตัวอย่างของเรากัน เหตุการณ์ที่เรือมาชนทำให้เกิดผลลัพธ์เป็นความโกรธของเรา มีความเชื่อว่าเรือลำนั้นมีคนนั่งมาด้วยแน่นอน และต้องเป็นเพราะคนคนนั้นไม่ระวังหรือไม่สนใจเรา ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมโยง เมื่อย้อนกลับไปพิจารณาวิธีตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผิดไปของเรา มาร์ตินจึงย้ำว่าเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับระบบความเชื่อและวิธีเล่าเรื่องของเรา เราจะทุกข์มากขึ้นหรือสุขมากขึ้น ต้องดูว่าเราตีความและเล่าเรื่องเหตุการณ์ร้ายหรืออุปสรรคต่างๆอย่างไร ความโกรธทำให้คนอ่อนแอทั้งยังเป็นศัตรูสำคัญของพลังแห่งการฟื้นตัว คนที่เข้มแข็งจะไม่โกรธ เหตุผลที่แสดงความโกรธเป็นเพราะยอมรับว่าตัวเองรู้สึกผิดหวังและอ่อนแอ ไม่มีวันใดที่ความโกรธจะแก้ปัญหาหรือแก้ไขอุปสรรคต่างๆในชีวิตเราได้ การแสร้งทำเป็นโกรธอาจมีประโยชน์บ้าง แต่ความโกรธทำให้ปัญหายุ่งยากขึ้น ความโกรธทำลายทุกอย่างยิ่งกว่านั้น คนที่แสดงความโกรธก็เท่ากับว่ากำลังทำลายร่างกายและจิตใจตัวเอง เวลาโกรธจังหวะการเต้นของหัวใจจะผิดปกติ มีข้อมูลชัดเจนในทางสถิติที่บอกว่าคนที่โมโหง่ายมักจะเป็นโรคหัวใจง่ายด้วย จังหวะการเต้นของหัวใจคนเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทางการแพทย์เรียกว่าค่าแปรผันของหัวใจ คนที่มีค่าแปรผันของหัวใจต่ำ อัตราอัตราการเต้นของหัวใจจะผิดปกติเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้าหลายครั้งในเวลาไม่กี่วินาที แต่คนที่มีค่าแปรผันของหัวใจสูง อัตราการเต้นของหัวใจใน สิบ วินาทีโดยประมาณ จะค่อยๆเร็วขึ้นและค่อยๆช้าลงอย่างสม่ำเสมอ ค่าแปรผันของหัวใจเกี่ยวข้องโดยตรงกับสุขภาพของหัวใจ คนที่มีความวิตกกังวลสูง จนอาจทำให้เป็นโรคหัวใจได้ คือคนที่มีค่าแปรผันของหัวใจต่ำ อย่างไรก็ตาม เป็นที่รู้กันมานานว่าค่าแปรผันของหัวใจมีความเกี่ยวข้องกับอารมณ์ เวลาเครียดหรือโมโห ค่าแปรผันของหัวใจจะต่ำลงกระทันหัน แม้จะเป็นคนสุขภาพแข็งแรงก็ตาม ระบบความคิดของคน คนหนึ่งเป็นตัวกำหนดวิธีเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนคนนั้น ระบบความคิดนี้คือพื้นฐาน นิสัยที่ตัดสินว่าเราจะเล่าเรื่องอย่างไร ทั้งนี้เราต้องมีนิสัยการเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตไปในทางบวก เพื่อจะมีชีวิตที่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง และรักษาพลังแห่งการฟื้นตัวให้แข็งแกร่งตลอดจน ต้องพัฒนาคุมลักษณะเชิงบวกและกระตุ้นเส้นทางการจัดการข้อมูลเชิงบวกให้ทำงานด้วย คราวนี้เรามารู้จักกันให้ละเอียดขึ้น การเล่าเรื่องคืออะไร มนุษย์คือสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ในเรื่องเล่า ความจำแบ่งเป็นสองประเภทได้แก่ ความจำระยะสั้นกับความจำระยะยาว ความจำระยะสั้นเป็นความจำแบบที่ตอนคุณโทรศัพท์อยู่ ยังจำได้แต่เดี๋ยวก็ลืม เป็นความจำที่บันทึกในสมองเพียงครู่เดียวและหายไป ไม่เคลื่อนไปสู่ความจำระยะยาว ส่วนหนึ่งของข้อมูลที่บันทึกในความจำระยะสั้น จะได้รับการให้ความหมายอย่างเป็นระบบ แล้วเคลื่อนไปสู่การเป็นความจำระยะยาว โดยสมองส่วนฮิปโปแคมปัสทำหน้าที่สำคัญในกระบวนการนี้ บางส่วนของข้อมูลในอดีตหรือประสบการณ์ที่บันทึกไว้ในความทรงจำระยะยาว สามารถดึงออกมาในระดับจิตสำนึกได้ ความจำระยะยาวแบ่งเป็นสองรูปได้แก่ ความจำเรื่องจริงกับความจำเป็นฉาก ความจำเรื่องจริงคือความจำที่เกี่ยวข้องกับความหมายของคำศัพท์ ชื่อคน ชื่ออุปกรณ์ เป็นต้น ส่วนความจำเป็นฉากคือความจำที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์กับฉาก หรือ ตอนอันหลากหลายที่บันทึกร่องรอยชีวิตของมนุษย์คนหนึ่ง ความแตกต่างที่ชัดเจนของความจำสองรูปแบบนี้คือ ความจำเป็นฉากจะอาศัยเวลาและสถานที่เป็นกรอบความสัมพันธ์ ในขณะที่ความจำเรื่องจริงไม่เป็นเช่นนั้น ความจำเรื่องจริงคือสิ่งที่เรียกกันว่าความรู้ ซึ่งได้มาจากการเรียนรู้โดยทั่วไป แต่ความจำเกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆในชีวิตคือความจำเป็นฉาก ซึ่งเป็นฉากเฉพาะของคนคนหนึ่งที่ได้จากการเล่าเรื่อง และการเล่าเรื่องก็คือการรวมความจำเรื่องจริงจำนวนมากที่พบเจอในชีวิตเข้าเป็นก้อนความคิดหนึ่งแล้วให้ความหมายมัน นี่จึงเป็นการเล่าเรื่อง การสร้างเรื่องเป็นความจำเป็นประสบการณ์และเป็นชีวิต เรื่องเล่ามีสองประเภทได้แก่ เรื่องเล่าเกี่ยวกับบางสิ่งและเรื่องเล่าเกี่ยวกับชีวิต เรื่องเล่าเกี่ยวกับ บางสิ่งหมายถึงการอธิบายหรือพรรณนาเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือความจริงใดๆ ส่วนเรื่องเล่ากับชีวิตคือเรื่องเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในชีวิต เท่ากับว่าเรามีชีวิตอยู่ในเรื่องเล่าของตัวเอง และหมายความว่าประสบการณ์ชีวิตและจุดมุ่งหมายของเราล้วนเป็นเรื่องเล่าทั้งหมด อริสโตเติลนิยามมนุษย์ว่าเป็นสัตว์เล่าเรื่อง หมายความว่าความสามารถในการเล่าเรื่องคือเกณฑ์สำคัญที่สุดในการแบ่งแยกมนุษย์กับสัตว์ มนุษย์เข้าใจชีวิตและมีประสบการณ์ผ่านเรื่องเล่า กล่าวสั้นๆได้ว่าชีวิตคือเรื่องเล่านั่นเอง โดยเรื่องเล่าทั้งหมดนั้นรวมถึงความจำประสบการณ์และความจริง ในเรื่องเล่ามีตัวเอกเสมอ การสื่อสารทุกรูปแบบถือเป็นการเล่าเรื่องในมิติเล็กใหญ่ต่างกันไป แต่แน่นอนว่าตัวเอกในเรื่องเล่าประสบการณ์ของเราย่อมเป็นตัวเราและคนที่เราพบเจอ มีตอนเริ่มตอนกลางและตอนจบของเรื่อง มีรูปแบบการเรียบเรียงเรื่องอยู่ในนั้นทั้งหมด เรื่องราวในหนึ่งประโยคเหมือนภาพยนตร์เรื่องสั้นที่ตัดส่วนหนึ่งของชีวิตของเราออกมาฉาย ตัวอย่างเช่น ใครคนหนึ่งเล่าว่า พักเที่ยงไปเจอเพื่อนมากินบะหมี่เย็นด้วยกันแล้วก็แยกย้าย ประสบการณ์จริงของคุณที่อยู่ในเรื่องเล่านี้ก็คือกำลังทำงานอยู่ที่บริษัทดูนาฬิกา รู้ว่าถึงเวลาพักเที่ยงหยิบโทรศัพท์ confirm นัดกินข้าวเที่ยงกับเพื่อน ตกลงกันว่าจะไปร้านบะหมี่เย็นแถวๆบริษัท เลื่อนเก้าอี้แล้วลุกขึ้น สวมเสื้อ นอกปิดคอมพิวเตอร์หมุนตัวไปทางซ้ายเดินไปอีกห้าสิบห้าก้าวยืนหน้าลิฟต์กดปุ่มทักทายกับคนที่เจอ เมื่อประตูเปิดก็เข้าลิฟต์ลงลิฟต์เดินอีกห้าร้อยสามสิบเก้าเข้าไปในร้านบะหมี่เย็นนั่งทักทายเพื่อนตะโกนว่าขอบะหมี่เย็นสี่ชามโต๊ะนี้เคี้ยวยี่สิบสี่ครั้งแล้วก็กลืนใช้ตะเกียบสี่สิบหกครั้งดื่มน้ำสองแก้ว พฤติกรรมเล็กๆน้อยๆดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนับไม่ถ้วน เมื่อพิจารณาจากพฤติกรรมต่างๆข้างต้นโดยละเอียดจะพบว่าไม่มีพฤติกรรมใด โดยเฉพาะที่เรียกว่ากินบะหมี่เย็นกับเพื่อนทั้งหมดเป็นประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ต่อเนื่องและไม่มีที่สิ้นสุดในชีวิตของเรา ส่วนการตัดแบ่งส่วนใดส่วนหนึ่งตามความต้องการของตัวเอง แล้วให้ความหมายว่ากินบะหมี่เย็นกับเพื่อนคือการเล่าเรื่อง หลายวันผ่านไปเราจะจำพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เลยเดินไปร้านบะหมี่เย็นกี่ก้าวเคี้ยวบะหมี่เย็นกี่ครั้งเหตุการณ์ต่างๆอย่างละเอียดจะหายไปอย่างถาวรจากชีวิตของเราเพราะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่า ซึ่ง เป็นการสร้างประสบการณ์ขึ้นใหม่โดยเลือกส่วนหนึ่งของประสบการณ์และการกระทำจำนวนมาก มาให้ความหมายและบันทึกไว้ในความทรงจำทุกประสบการณ์ของเรา จะกลายเป็นความทรงจำและเป็นเรื่องเล่ากล่าวคือประสบการณ์และความจำทั้งหมดของเรานั้นจะมีตัวตนอยู่ในรูปแบบของเรื่องเล่าที่เราสร้างขึ้นโดยเป็นการเลือกมาแล้วให้ความหมายไม่ใช่มีหลายๆประสบการณ์แยกกันอยู่แล้วเล่าเรื่องโดยเพิ่มเติมบางอย่างเข้ามา เราให้ความหมายประสบการณ์ของเรา และทำให้มนุษย์ และทำให้สมบูรณ์ด้วยการเล่าเรื่องเช่นนี้ประสบการณ์กลายเป็นเรื่องเล่าและหลงเหลือเป็นเพียงความทรงจำ อยู่ในสมองของเรา และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชีวิตของเราจึงเป็นเรื่องเล่าที่ตัวเองสร้างขึ้น ลักษณะเฉพาะของเรา หรือการ จะได้รู้ว่าเรานั้น เป็นใคร อยู่ที่ว่าเราเล่าประสบการณ์ของตัวเองอย่างไรในความจำของเรา อย่างไรก็ตามการเล่าเรื่องไม่ได้เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์เท่านั้นและไม่ใช่การหวนกลับไปคิดว่าเราทำอะไร ไปเพียงอย่างเดียว โดยทั่วไปการเล่าเรื่อง เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ ขั้นตอนของการวางแผนและวัตถุประสงค์ ไว้ล่วงหน้าแล้วจากนั้นจึงทำพฤติกรรมหลายๆอย่างเพื่อให้การเล่าเรื่องที่วางแผนไว้เกิดขึ้นจริงเหมือนการเขียนบทไว้ในสมองแล้วทำพฤติกรรมตามนั้นเป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้าว่าวันนี้ตอนเที่ยงกินบะหมี่เย็นกับเพื่อนดีกว่า การวางแผนหรือวัตถุประสงค์เช่นนี้ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องเช่นกัน วิธีทำให้เรื่องเล่ามีชีวิต การจะเล่าเรื่องให้มีทักษะการวิเคราะห์ปัญหาที่ดี เราต้องมุ่งสนใจไปที่มิติสามด้านได้แก่ ความส่วนตัว เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเราคนเดียวหรือไม่ หรือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ ความถาวร เรื่องนี้เกิดขึ้นเสมอหรือไม่ หรือเกิดขึ้นในบางครั้งเท่านั้น และความทั่วไป ทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านเป็นแบบนี้หรือไม่ หรือเป็นเฉพาะสิ่งนี้ ส่วนมากคนที่มีพลังแห่งการฟื้นตัวต่ำมีแนวโน้มที่จะตีความเกี่ยวกับเหตุการณ์ร้ายที่เผชิญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ในมิติที่เป็นส่วนตัวถาวรและทั่วไป อย่างมาก สมมุติว่าเผชิญเหตุการณ์ร้ายแรง อย่างการล้มเหลวเรื่องธุรกิจ คนที่ขาดขาดพลังแห่งการฟื้นตัวจะตอบสนองว่า มีคนประสบความสำเร็จตั้งมากมายทำไมฉันล้มเหลว ต่อไปก็ล้มเหลวแบบนี้อีกใช่ไหม ทำไมฉันล้มเหลวตลอดเลย ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ ทุกอย่างที่ฉันทำทำไมไม่มีอะไรราบรื่นเลย ทำไมทุกด้านในชีวิตของฉันถึงมีแต่ความล้มเหลว แต่คนที่มีพลังการฟื้นตัวสูงจะตอบสนองตรงกันข้าม พวกเขาจะคิดว่าเขาล้มเหลวครั้งนี้เป็นเรื่องน่าเสียดายก็จริง แต่ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ ไม่ใช่ฉันคนเดียว คนที่ล้มเหลวมีอยู่มากมาย ครั้งนี้ที่ธุรกิจล้มเหลวแค่เพราะโชคไม่ดี เป็นสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ ความล้มเหลวอาจเกิดแค่ครั้งนี้ เท่านั้น แม้ว่าฉันจะทำธุรกิจนี้ล้มเหลว แต่เรื่องอื่นๆก็ทำได้ดี การที่ธุรกิจฉันล้มเหลวไม่ได้ทำให้ทุกด้านในชีวิตฉันล้มเหลวไปเสียหมด ความแตกต่างในการเล่าเรื่องของคนที่มีพลังแห่งการฟื้นตัวสูง และคนที่มีพลังแห่งการฟื้นตัวต่ำ ไม่ได้ปรากฏกับเรื่องร้ายเท่านั้น แม้แต่ในเรื่องดีๆ วิธีการเล่าเรื่องของคนทั้งสองกลุ่มมีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม สมมุติว่าสอบผ่านการคัดเลือก เข้าทำงานบริษัทชั้นนำที่อัตราการแข่งขันสูงมาก คนที่มีพลังต่ำจะคิดลบและคิดว่าสอบผ่าน ไม่ใช่เพราะฉันเก่ง แต่เป็นเพราะฉันดวงดี ครั้งนี้สอบได้ แต่ใช่ว่าใช่ว่าทุกเรื่องในชีวิตของฉันจะประสบความสำเร็จ ในทางกลับกัน คนที่มีพลังแห่งการฟื้นตัวสูง คิดบวกจะเชื่อว่าครั้งนี้ที่สอบผ่านเป็นเพราะฉันเก่ง การทดสอบผ่านของฉันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา ฉันเชื่อว่าด้านอื่นๆในชีวิตก็จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน สอบผ่านในครั้งนี้ เห็นได้ว่าคนที่มีพลังแห่งการฟื้นตัวต่ำจะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องแย่ๆ ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันกับทุกเรื่องในทุกเมื่อ ส่วนเกี่ยวกับเรื่องดี จะคิดว่าคนอื่นก็ทำได้แค่บังเอิญ แค่ครั้งนี้เท่านั้น เป็นการรับรู้โดยลดคุณค่าซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่มีพลังบวกอย่างสิ้นเชิง คนที่มีพลังแห่งการฟื้นตัวสูงจะลดความหมายในเรื่องแย่ๆและยอมรับเรื่องดีๆไปตามปกติ แล้วคุณล่ะเป็นแบบไหน ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่อย่างธุรกิจล้มเหลวหรืองานประสบความสำเร็จก็ได้ คุณตอบสนองอย่างไรเมื่ออุปสรรคในชีวิตแต่ละวัน และเล่าเรื่องไว้แบบไหน เช่นตอนเช้าขณะกำลังออกไปทำงาน พบว่ารถที่จอดไว้หน้าบ้านโดนขูดเป็นรอย คนที่พลังงานฟื้นตัวต่ำหรือพลังงานลบ ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับรถฉันด้วย เป็นความผิดของฉันเองที่จอดรถไว้ตรงนี้ ทำไมเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับฉันตลอดเลย ฉันเป็นคนโชคร้ายใช่ไหม ถ้าวิธีเล่าเรื่องของคุณเป็นแบบข้างต้น คุณต้องพยายามปรับปรุงด่วน รถที่ไม่จอดไว้ในที่จอดรถย่อมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ตลอดเวลา ไม่ใช่ความผิดของเรา แต่เป็นความผิดของคนที่ขับรถมาโดน เรื่องโชคร้ายแบบนี้เกิดขึ้นวันนี้โดยบังเอิญ ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ วันนี้เรื่องอื่นๆจะเป็นไปด้วยดี คุณต้องมีนิสัยที่เล่าเรื่องได้แบบนี้ ตอนเกิดเรื่องแย่ คนที่มองโลกในแง่ร้าย ความส่วนตัว ความถาวร ความทั่วไป คนที่มองในแง่ดี ความไม่ส่วนตัว ความไม่ถาวร ความเฉพาะ ตอนเกิดเรื่องดี ของคนในแง่ร้าย ความไม่ส่วนตัว ความไม่ถาวร ความเฉพาะ ความส่วนตัว ความถาวร ของทั่วไป อันนี้ยังไง พื้นฐานของทักษะวิเคราะห์ปัญหาคือความสามารถในการเล่าเรื่องในทางบวก ลองไปพิจารณาดูให้ละเอียดกันอีกสามมิติว่าคุณคิดและตอบสนองอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดในชีวิต และต้องสร้างนิสัยรับรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์เชิงลบแบบที่ไม่ส่วนตัวไม่ถาวรและไม่และมีความเฉพาะ แต่รับรู้เกี่ยวกับเรื่องดีว่ามีความส่วนตัวถาวรและทั่วไป นิสัยที่รับรู้เรื่องต่างๆด้วยพิธีทางบวกจะทำให้พลังแห่งการฟื้นตัวของคุณสูงขึ้นได้น่าอย่างน่าประหลาดใจ วิธีเล่าเรื่องของคุณล่ะ ลองตรวจสอบวิธีเล่าเรื่องของคุณเป็นอย่างไร โดยอิงกับสิ่งที่นำเสนอไปต่อไปนี้ ถ้าคุณมีแนวโน้มที่จะวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องดีและเรื่องแย่ด้วยวิธีการในฝั่งซ้าย คุณคงเป็นเรื่องยากที่จะทำให้พลังแห่งการฟื้นตัวของคุณสูงขึ้นได้ ดังนั้น คุณต้องมีวินัย มีนิสัยที่วิเคราะห์ต้นเหตุของปัญหาด้วยวิธีการเล่าเรื่องฝั่งขวา เมื่อเกิดเรื่องแย่ สถานการณ์หนึ่งโปรเจกต์ที่ตั้งใจทำมาล้มเหลว ทำไมต้องเป็นฉันเท่านั้นที่ล้มเหลว คือความส่วนตัวครับ วี เอส ไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ล้มเหลว ใครๆก็ล้มเหลวได้ ความไม่ส่วนตัว ทำไมฉันล้มเหลวตลอดเลย คือความถาวร ครั้งนี้แค่ดวงไม่ดี คือความไม่ถาวร ทำไมทุกเรื่องที่ฉันทำเป็นแบบนี้ ความเฉพาะ ฉันล้มเหลวแค่โปรเจกต์นี้ งานอื่นฉันก็ต้องทำได้ ความทั่วไป สถานการณ์ที่สอง รถที่จอดไว้โดนขูดเป็นรอย ทำไมเรื่องโชคร้ายแบบนี้เกิดขึ้นกับฉันคนเดียว ฉันผิดเองที่จอดรถไว้ตรงนี้ อันนี้คือความส่วนตัว ขับรถมาขูดรถคนอื่นแล้วขับไปเลย แบบนี้ไม่ละอายใจบ้างเลย นิสัยไม่ดีเลย เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครก็ได้ ความไม่ส่วนตัว ทำไมเรื่องโชคร้ายแบบนี้เกิดขึ้นกับฉันตลอดเลย ความถาวร วันนี้แค่โชคไม่ดี ความไม่ถาวร ทำไมฉันต้องโชคร้ายแบบนี้ทุกเรื่อง ความทั่วไป ฉันคงไม่ดีกับเรื่องการจอดรถ ฉันคงโชคไม่ดีเกี่ยวกับการจอดรถ ความเฉพาะ เมื่อเกิดเรื่องดี ได้รับแจ้งว่าสอบผ่านจากบริษัทที่อยากเข้าทำงาน เขาคัดเลือกคนแบบฉัน สงสัยจะเลือกใครก็ได้ ความไม่ส่วนตัวนะครับ เขาเลือกจัด เขาเลือกฉันด้วย ค่อยภูมิใจหน่อย สมกับที่ได้พยายาม ความส่วนตัว คงเพราะฉันโชคดีคราวนี้ได้สอบผ่าน อันนี้คือความไม่ถาวร เรื่องที่ฉันตั้งใจจริงๆจะทำได้เสมอ นี่คือความถาวร สอบเข้าบริษัทได้ก็จริง แต่เรื่องอื่นๆในชีวิตฉันเละเทะ นี่คือความเฉพาะครับ ทุกเรื่องในชีวิตฉันกำลังเป็นไปด้วยดี นี่คือความทั่วไป โอเค เราต้องมีนิสัยการเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตไปในทางบวก เพื่อจะมีชีวิตที่มีความสุข สุขภาพแข็งแรง และรักษาพลังแห่งการฟื้นตัวให้แข็งแกร่งนะครับ